พอแต่งแล้วใบเขาใหญ่ขึ้น ใบใหญ่ขึ้นงามขึ้น แล้วก็เขาจะได้
ธรรมชาติเลยทุเรียนช่องงาม
สัดส่วนเขาเลยเขาได้สัดส่วนเขาแล้วเขาได้น้ำหมุนด้วย
อืม
แต่น้ำหมุนยังไม่
บ่
ถอย
หอดน้ำ
มาเนี่ยน้ำหมุนยังบ่ได้เลยเนี่ยเดี๋ยวค่อยจะพูดให้ฟัง
มันต้องมีสี่หัวเลยนี่ลูกพี่
มันไม่ถึงนะพี่
บอ ไม่ใช่ สี่หัวเรายิ่งดีใหญ่
น้ำไม่ถึงพี่
แต่น้ำมันยังไกลไปหน่อย
ไกลหน่อย
น้ำมันยังไม่ไกลมันน้ำใกล้ใกล้ต้นหน่อยนี่ต้องไปยืนที่เจ้ายืนนี่เลย
โอ้หัวน้ำนะพี่
อยู่นี่อ่ะอยู่โน่น
อ๋อ
แล้วก็ทีนี้ ไอ้ตัวนี้เจ้าใส่กาวบ่
ไม่ได้ใส่ครับพี่
ทางนั้นเจ้าตัดใส่สามทางตัวนี้เลย
เอาไปไหนพี่สามทาง
ไปนู่นไปนี่ไง
ใส่สี่หัวเลย
สามสี่หัวเลยเพราะอันนี้มันใหญ่
เนื้อข้างนี้บ่หอดน้ำนี่ลูกพี่นี่
ครับ
มันใหญ่เอาสี่หัวเลยหมุนสี่หัวเลย
อ๋อต้นใหญ่ใส่สี่หัวทีนี้
สี่หัวสิครับแล้วขยายออกอีกหน่อย
ครับครับครับ ครับครับพี่
ขยายมาอีกศอกหนึ่ง
ยืดมาอีก ได้เลย
เนี่ยมาเนี่ยขยายมาอย่างนี้เนี่ยจะจำไม่ได้
ใส่ท่อใหม่เลยพี่เนาะ
เนี่ยอีนี้
เดี๋ยวท่อใหม่มาใส่แล้วก็
เอาท่อไม้ใส่โน่นเลยอันนึงแล้วอีนี้ต่อนี่เลยใช่ป่ะ
ครับครับ เดี๋ยวเอาไปสี่ทางเลยทีนี้
สี่ทางใส่มานี่เลยไปนี่เลย
ครับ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 พี่
เนี่ยใกล้ใกล้อย่างนี้
แสดงว่าเราเดินเฉพาะต้นใหญ่เดินน้ำสี่ทางพี่เนาะ
ใช่ใช่เนี่ยประมาณนี้เลยเนี่ย
ครับครับครับพี่
เพราะรากเขาเนี่ยดูสิรากเขามาจากนี่แล้วเนี่ย
โอ้ทรงพุ่มแล้ว
เจ้าเนี่ยเจ้าเยอะเนี่ย
ครับครับพี่
เจ้าใส่สี่ทางตรงนี้เลย
ครับ
แล้วก็ไปนี่
เสียเงินอีกแล้วลูกพี่
มานี่ไม่เสียอะไรครับแล้วก็เอาอันนี้ต่อมานี่
บ่ต้นใหญ่นะต้นนี้มันพอได้กินมากพี่เนาะ
ต้นใหญ่ต้นใหญ่ต้นใหญ่เ
ครับครับ
ต้นเสียวหมากเนาะ
นี่ยมางี้เลย เด้อนะเอาตามนี้ แล้วทีนี้เขาจะได้โอ้โห เขาจะขอบคุณเราหลายๆเลยว่าแหมรู้ใจก็ได้ไง ว่ามันรากมันไปยังไหน
ขี้แพะบ่ ขี้แพะมาได้เปื่อยบ่ขี้แพะครับเพิ่งใส่นี่เพิ่งใส่ตัวพิศักดิ์มา2 เดือนขี้แพะอะไร ที่ใส่นี่ยังไปเปื่อยเพิ่นดำพึกพุ่นน่ะ
อืม
ขี้แพะขี้ค้างคาวขี้ควายขี้งัว ใส่ได้หมด ยกเว้นขี้ไก่หน่อยเพราะขี้ไก่เราไม่รู้ใส่มากใส่น้อย
ไก่เขาเลี้ยงมาเป็นสารพี่เนาะ
ถ้าเราใส่มากมันจะร้อน เกิน ฮะแล้วก็ ใส่บางๆหน่อยเกลี่ยไปอย่าไปโปะมันได้มากระสอบก็โปะไว้ตรงนี้สองสอบโปะเรียกไม่ได้ เกลี่ยบางๆไป แล้วแต่ว่าความคัน ทุเรียนเนี่ย มันจะรสชาติดีด้วยถ้าใส่พวกเนี้ย
อ๋อครับ
ถ้าใส่พวกขี้ต่างๆที่เราเอ่ยมาเนี่ยนะฮะมันจะ ทำให้รสชาติดีด้วยนะรสชาติดีแล้วต้นสมบูรณ์แข็งแรง
ไปมาพี่มานี่
ถ้าดูแลแต่ปีแรกดีๆเนี่ยโบตายได้ก่อทุเรียนนี่ถ้าดูแลเป็นคู่มือเลยโบตายเลย
ขึ้น
ถ้ารู้จักพี่ทีแรกก็ไม่ตายแล้ว
ครับโบตายเลยครับอันนี้ให้ดูแลดีนะอันนี้
<laughs>
ฮะ
ผมปลูกปีแรกนี่หญ้าเพียงคอเลยครับ
อ๋อ
แล้วแต่มึงเลยถ้ากินของมึงรอดวะ
เออ
ธรรมชาติไปเลยมัน
รู้จัก
นี่ก็ตายหนาวเมื่อกี้ครับต้นตายหนาวนี่ตายเมื่อกี้เนี่ยนี่
นี่เดียวตะกี้หัวหน้าบนหัวเดียวนี่ดิ
โอ้แบบนี้ว่ะ
หัวเดียวนี่นะมึงข้างหลัง
ตายหนาวเมื่อกี้
โอ
เป็นสิวทำเนาะ
้ มีใต้หนาวด้วย
ครับ
คุณสั่งมาอะไรขาเปลี่ยนเลยนี่สองหัวสามหัวเลย
นี่ใส่ซี่หัวแล้วบัดนี้
เออว่ะ
ขยายอีก
อันนี้เพิ่งใส่เดือนกุมภานี่สองหัวสามหัวนี่
ไอ้ก็ตายเนี่ยนี่ก้านทูบมันตัดทิ้งครับนี่ตัวนี้เป็นก้านทูบหมดเลยนี่
อ๋อ
เป็นก้านทูบหมดเลยครับนี่ตายหมดแผงในฝั่งทิศตะวันตกนี่ครับ ตายหมดแผงเลยนี่แต่ก็มันมีอันนี้อยู่นี่
อ๋อ
เฮ้ยแต่ว่ามาวันนี้ของต่อยงามมากครับเนี่ยใช้ได้เลย มาตอนนั้นไม่อย่างนี้นะไม่อย่างนี้นะฮะมันแย่
โอ้ไม่มีใบเลย
แล้วธรรมดานี่เราไม่ได้ผ่านฝนนะเนี่ย
ครับ
เราพูดกันตั้งแต่ปลายหนาวแล้วก็มาเข้าฤดูร้อนเนี่ยยังไม่กี่เดือนครับประมาณ2 เดือน2 เดือนกว่านี้
2 เดือนนะพี่เนาะเดือนครึ่งเดือนสัก2 เดือนนี่แหละประมาณนี้พี่เนาะ
เนี่ยพี่สาวบอก
เอาดอกเอาดอกพี่มึงต้นเอาดอกพี่
ให้น้องก็ทำบอกให้น้องก็ทำนะให้น้องก็ทำแบบนี้วันนี้นี่
ถ้าพี่ศักดิ์มาแนะนำใส่น้ำในใบไม่เขียวขนาดนี้อีก
มันมีชีวิตชีวาเลย
ครับอืม
น้ำไม่พอ
พี่เอาดอกแล้วลูกพี่
ออกดอกก็มีบัดนี้
เอาตัวเราสปริงเกอร์มาใส่ลูกพี่หัวที่สามนี่ลูกพี่
โอ้
ผมขยายพี่ช้างบอกละใส่สี่หัวของง่ายๆนี่
นี่แหละหัวสามก็ใส่รุ่นสปริงเกอร์
ผมต้องใส่สี่หัวแบบนี้
เอาสี่หัวเลยเนี่ยนะแต่ตอนนี้ก็สี่
ครับ
นี่เอาดอกแล้วนี่นี่
หัวเนี่ย
นี่เนาะ
เขาจะปาหน่อยแล้วจะเป็นมาให้วะ
ไฮไลท์
อะไร
ปีแรกเป็นครับธรรมชาติครับ
อ๋อ
ปีแรกเป็นธรรมชาติแล้วเอาไว้เบิ่งสิครับ
แต่มานี่ไฮไลท์มานี่เดี๋ยวจะคุยตรงไฮไลท์ตรงนี้เลยมา นี่ฮะเนี่ยอันเนี้ยเจ้าตั้งใจว่าเป็นไฮไลท์ใช่ไหม
ครับ
ระหว่างที่เจ้าไว้อย่างเงี้ย มาไฮไลท์ของเจ้า
ครับ
แต่ต้นไม้ไม่ไฮไลท์ด้วยหรอกเพราะว่าเราไม่ปรุงอาหารให้เขาไม่ได้ใส่พวก ปุ๋ย8 24อะไรให้เขาเนี่ยเขาไม่มีธาตุอาหารพอแล้วทีนี้พอนั้นเขาจะทำให้
ครับ
ต้นไม้เราเนี่ยออกจะใบจะลงจะร่วงอะไรแล้วแต่เพราะว่ามันได้ออกพวกนี้ไง ใช่ไหม
อ๋อ
มันเลยทำให้ต้นเราโทรมมันจะโทรมเอา
โอ้
นี่ไฮไลท์ของเจ้าคือเนี่ย เอาออกซะ
เอาออกเลยโอ้ตายโอ้ไม่ได้กินซ้ำ
เนี่ยไฮไลท์เนี่ยไฮไลท์ ไฮไลท์ของเจ้านี่คือออกซะ
เออ
มันกินจิ๊บพี่ศักดิ์มันกินจิ๊บอันนี้พี่ศักดิ์นี่มันยาวพี่ศักดิ์นี่ได้กินจิ๊บพี่ก้านยาวเลย
ออกเลย นั่นแหละออกซะเลยเพราะว่าตรงนี้มันไม่ได้
เปลี่ยนมาใส่เรื่อยนี่หัน
ทีนี้เอาออกนี่ปุ๊บเขาจะสมบูรณ์เลย
โอ้
กีตาร์ไก่นะ
เราจะไปล้างเขาทำไมล่ะล้างให้เขาตายทำไมล่ะ
ครับ ลูกสาวพ่ออยากกินทุเรียนบอกเอาไว้สักลูกก็บอก อันนี้ก็ตายครับนี่ตายแล้วมันฟื้นใหม่ครับนี่
ฟื้นอันนี้เนาะโอ้นี่นะ
ครับตายฟื้นตายครึ่งต้นครับนี่ ครับตายหนาวปี2 ปีแรกครับตัวนี้ ตายหนาวครึ่งต้นหมดเลยครับนี่
อ๋อ
หนาวเชื้อรากินหมดลำต้นฝั่งนี้มันตายหมด มันจะเป็นก้านทูบหรอครับมันก็ฟื้นครับนี่
อ๋อ
ทายาอะไรมันก็ฟื้นของมันครับไม่ผิดแล้ว
น้ำเนี่ยสำคัญนะ
ครับ
พอน้ำกลายมาอย่างนี้ต้นไม้เจ้าดูมันว่า มีชีวิตชีวาทั้งสวนเลยแล้วเจ้าก็มีกำลังใจด้วย
ครับมันฟื้นจริงครับนี่
ต่อย มีกำลังใจด้วยว่า
มันจะพอปลูกไปเมื่อกี้เนี่ยผมซ้ำๆไปปลูกทิ้งไป เริ่มเขียวกันแล้ว
อ๋อ
ปลูกใหม่เสริมต้นเล็กๆโอ้แต่ว่ามันตายหลายครับแต่ก่อนถ้ามันดูแลดีๆนี่ใส่ปุ๋ยให้ยาเนี่ยโอ้
สวยนะว่าบาปมาถึงวันนี้แล้วสวยอยู่
ครับ ครับ
ถือว่าผิดตาที่พี่ศักดิ์มาดูตอนนั้นมันตายแล้วอ่ะ
ครับ
มันยอดโทบยอดอะไรใบก็โอ้โหไม่มี
ให้ยาทันพอดีได้ไปอยากมา
อืม
จากมาให้ยาทันพวกเพลี้ยพวกเชื้อราทัน มันก็ตายทูบนี่ฟื้นนี่
ฟื้นอะไรนี่ฮะ
ครับฟื้นโอ้ตอนตายแล้วครับนี่
นี่โอ้โหตายแล้ว
ไม่มีใบครับไม่มีใบเลยนี่
อันนี้ไม่มีอะไรเลยยอมเลยยอมเจ้าของยอมมัน
นักเลยนี่ครับ
ครับ
เอาแล้วไม่เอาแล้วยอม
พี่ศักดิ์ดูให้ผมหน่อยพี่ศักดิ์ว่ามันจะตายแล้วพี่ศักดิ์ว่า พี่ไก่ก็ไม่ตายเลยมันตายปีเลยพี่เนาะมันหนาวพอเนาะ
เออ
หนาวน้ำไม่พอเนาะต้นใหญ่เนาะ
เออ
อืม
มันช่วงหน้าแล้งด้วยมันมาช่วงไอ้หนาวแล้วน้ำไม่พอ
เนี่ยตอนนี้ก็เหมือนกันเนี่ย
ครับ
หนูต้องตัดแต่งเยอะเนี่ย ต้องแต่งออกเยอะเลยนะใช่ป่ะกิ่งซ้อนขึ้นไปงั้นเราเอาซะ เนี่ยโชยกิ่งนี้ออกซะเพราะว่ามัน
สามง่ามเลยพี่
เนี่ยกิ่งมาเนี่ยออก
อืม
อ๋อ
เนี่ยสวยได้ไหมทรงมันสวยได้ป่ะทีแรกมันไม่มีทรง
ครับ
ครับ
ไม่มีทรงไม่ว่าตายทูบ ใบก็ไม่มี ใบมีก็ใบแบบอย่างเข็มเงี้ยเล็กๆเงี้ย
อืม
มันก็มันไม่มีอ่ะ
ไม่มีใบแล้วไปว่านั้นเลยมันหล่นมันส่วนเลยครับ
แต่มาตอนนี้ก็ถือว่าน้องเขาก็ค่อนข้างจะ
นี่มันตายเพราะอะไรมันไม่มีใบเลย
ประสบความสำเร็จในการดูแลแล้วล่ะผมว่านะ
ฟื้น
น้องเขาประสบความสำเร็จในการดูแลแล้วเพราะว่าเนี่ยอย่างเงี้ยเรามองไปอย่างเงี้ยภาพไปอย่างเงี้ยมาก่อนมันไม่มีอย่างงี้ใช่ป่ะ คือตอนไม่อยากมองสวนดีกว่าถูกไหม
ช่วงก่อนหนาวมันก็สวยอยู่
ไม่อยากมองสวนเลย ไม่อยากมองสวนเลย
แต่มาช่วงหลังหนาวเนี่ยโอ้ไม่ไหวเลยครับหลังหนาวมาเนี่ย
แต่มาตอนนี้ ดูแล้วภาพโดยรวมเขาเขียว เขาได้ขี้แพะด้วยแล้วได้น้ำด้วย
ครับ
แล้วก็แต่ว่า ปุ๋ยพวกนี้ตามปุ๋ยสูตรนี่ก็ต้องใส่นะครับเพราะว่าไม่ใส่แล้ว มันจะได้แต่งามใบหรือว่า
ครับใส่เดือนละครั้งตัวนี้ครับ
เหลืองามใบหรืองามไอ้พวกนี้ไม่ได้
นี่ก็ตายเนี่ยครับเนี่ยตัดแล้วแตกใหม่ครับเนี่ยต้นนี้ตายตัดออกขึ้นใหม่
เนี่ยตายแล้ว
อย่างนี้
ดูไม่ได้ตอนนั้นนะไม่อยากจะดูเลย
ครับ
มาเนี่ยไม่อยากจะดูเลยตอนบอกจากดูแค่นี้พอตรงนี้พอต้องดูหรอก <laughs> มันแย่ ผมจัดการเองเดี๋ยวผมตัดเองแจกเองเราดูเถอะ
ตัวนี้ตายเยอะตัวนี้ครับตัวนี้ มันเป็นดินพูนครับมันเลยไม่ขึ้นเพราะว่ายังไม่ปรุงดินเนี่ยเขาปลูกเลยครับ
อืม
เขาเบิกสวนยางเบิกโคนปลูก
ทีนี้ ก็จะบอกชาวเกษตรนะครับ ที่อยากจะ พลิกฟื้นหรือว่าบำรุงรักษาหรือว่าต้นไม้ที่เรา แย่เราทำยังไงโอ้ยไม่เอาเอาออกเถอะ ซื้อใหม่เปลี่ยน ถ้าเราดูว่าต้นนี้มันหน่วยก้านดีพอมีอนาคตเราก็แต่งเติมให้เขานะครับเช่น ตัดกิ่งแต่งกิ่งที่มันไร้สาระออกซะมันจะดูบางขนาดไหนก็ปล่อยมันฮะเดี๋ยวสักพักมันหนาเอง สอง มีขี้แพะขี้งอขี้ควายก็ใส่ไปบำรุงไปฮะเพราะว่าตัวนี้เป็นอาหารรองเขา สาม เราขาดไม่ได้คือปุ๋ยตามสูตรที่ต้องใส่นะ
ครับ
เพราะว่าถ้าไม่ใส่แล้วกิ่งมันก็ไม่ใหญ่ ต้นมันก็ไม่ใหญ่ แล้วเราจะเอากิ่งไหนไปแฝนลูกแฝนต้นล่ะไม่มีใช่ไหม เพราะงั้นน่ะเราก็อย่าลืมพวกนี้ไอ้ดูงามแล้วก็ดูงามละแต่ว่าเราก็ต้อง ขยับเขาหน่อยฮะ อย่าง15 15เนี่ยช่วยเขาหน่อยเสมอช่วยขยายกิ่งขยายต้นเขาใหญ่หน่อย อนาคตก็แฝงลูกได้หมดทีนี้ถ้าเกิดสมมติเอาว่า เราเลี้ยงแต่แค่ขี้งัวอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่ขยายนะครับไม่ขยายมันก็ไปไม่ได้ เพราะว่าทุเรียนเนี่ยโดยธรรมชาติแล้วเขาเกิดมาจากเคมีอยู่แล้วนะ
ครับ
เขาเพาะพันธุ์ที่แรกเขาต่อกิ่งต่อก้านเนี่ยเขาก็ต้องจุ่มน้ำยาบ้างอะไรบ้างเพื่อให้ติดกิ่งติดก้านเพราะฉะนั้น เขาจะมาใช้แต่พวกนี้เดียวไม่ได้นอกจากพวกเม็ด ไอ้ที่เรากินแล้วเหวี่ยงทิ้งไปขึ้นมาเองไอ้นั้นแข็งแรงอยู่แล้วเขาไปได้อยู่
ครับ
แต่ถ้าต้นลาก้าเราซื้อมาจากร้านทั่วไปเนี่ยพวกนี้ส่วนมากต่อกิ่งหมด เกาะกิ่งหมดก็ต้องไปตามเวลาเขา ใบอ่ะเราจะไปดูมากเลยครับดูเอาแค่พองามพอ
ครับ
เดี๋ยวเขาต้องถ่ายอยู่แล้ว45 วันเขาถ่ายออกอยู่แล้ว เขาไม่มายืนอยู่เราได้ตลอดชีวิตหรอกใบ
ขึ้นได้ชุดเดียวเนี่ยนี่ชุดสองกำลังมาแล้วครับชุดสองมาแล้ว
แต่ถ้าต้นใหญ่กิ่งใหญ่เนี่ยอยู่เราได้นานเพราะว่าเราแฟนลูกให้เรากินทุกปีไงใช่ปะล่ะ แต่ใบเนี่ยมันไปตามเวลา
มันเริ่มแตกเขี้ยวอยู่พี่ศักดิ์เนาะ
สวย
เริ่มแตกยอดแล้วครับนี่
ก็คือว่าสภาพตอนนั้นน่ะผมไม่อยากมองแล้วผมก็แต่งให้น้องไปงั้นนะครับเพราะว่า มาแล้วนี่สงสารน้องเขาก็ ถามให้เขาดู แต่เขาแต่งเองน่ะส่วนหนึ่งเขาแต่งเองฮะแถวๆนี้เขาแต่งเอง
ครับทำเหมือนพี่ศักดิ์ทำเหรอครับ
เพราะว่าบอกน้องน้องก็บอกผมทำได้พี่แต่ว่าผมไม่กล้าทำ ผมจะทำยังไง ก็เลยเนี่ยอย่างเงี้ย
ไอ้นี่มันที่มันตัดแต่ก่อนมันเยอะแต่มันตายทูบนะนี่
ครับ
มา
แล้ว
มันตายทูบนะแต่กี้มันมีกิ่งตายทูบพอตัดทิ้งเลยนี่มันตายทูบบางกิ่งครับ
โอ้ที่ตัดเลยเหรอครับ
ช่วงหนาวครับ มันเลยห่างครับแต่ก่อนมันก็กิ่งเยอะครับมันตายทูบนะครับนี่ก็เลยตัดแต่ก่อนปกติมันก็มีอยู่
ไอ้ตอนนี้พี่ศักดิ์ตัดป่ะ
ผมตัดเองตัวนี้ครับพี่
เหรอ
มันตายทูบพี่ผมตัดแล้วมันตายทูบอีกพี่ แล้วพี่ศักดิ์กลับไปแล้วมันก็ตายทูบตายย่อๆเข้ามาเป็นเชื้อรานะครับผมก็ตัดทิ้งเลยครับ
โอ
แต่ข้างบนยังรกเยอะนะ
้
สอย ข้างบนรกเยอะเป็นรังนกนั่นน่ะเดี๋ยวเป็นรังนก
มีซอยอยู่พี่จะเอาเกาะอยู่ บันไดขึ้นไม่ถึง
ต้องขึ้นไปขึ้นถึงนี่บันไดขึ้นมาขนาดนี้
ซ้ายนะพี่นะขอเกาะนะพี่เนาะ ซ้ายขอ
เพราะว่ามันถ้าข้างบนเนี่ยมันแน่นๆจะจัดเข้าเดี๋ยวเป็นรังนก
เกาะเลย ครับครับ
เดี๋ยวนกจะไปทำรังตรงนั้นแหละ
โอ้
สาเหตุมันมีนะฮะที่เขาเอิ้นว่ารังนกรังนกไม่ใช่รังนกปลอมนะครับ
ให้มันโล่งพี่เนาะ
ครับ
รังนกจริงๆ ขึ้นไปทำแล้วนกเอี้ยงนกอะไรมันชอบฮะ มันชอบไปทำเป็นรังนกอยู่ต
อ๋อ
รงที่ทึบๆเนี่ยฮะ หนึ่งสองพวกมาลีแมงมาลีฮะหรือบ้านเราเขาเอิ้นว่าด้วงอ่ะ แต่จริงๆแมงมาลีไอตัวสีส้มๆอะฮะส้มๆแสกๆพวกนี้มันจะแอบซ่อนแล้วมันก็ไปกัดกิ่งเราป่นหมดเลย
ครับ
เสียหาย